สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สมฐานะหลานเสี่ยตา เสี่ยตา ปัญญาจัดงานวันเกิดหลานสาวคนแรก น้องน้ำอุ่นเซอร์ไพรส์เค้กซ่อนเงิน เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับเสี่ยตา ปัญญานิรันดร์กุล โดยเสี่ยตาได้แต่งงานกับภรรยาคุณวาสนา และเสี่ยตามีลูกทั้งหมด 4 คน ได้แก่น้ำตาลปานวาด น้ำหอมปานตา น้ำทองปานฝัน และน้ำมนต์ปรวัตรลูกชายคนเดียว เสี่ยตาต้องบอกเลยว่าตอนนี้ได้เป็นคุณตาของหลานๆที่น่ารัก คุณตามักจะออกมาเผยโมเมนต์ระหว่างตาหลานให้เหล่าแฟนๆได้เห็นมุมน่ารักน่ารักอยู่บ่อยๆ คุณตานั้นหลงหลานแบบสุดๆไปเลย เป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นมากๆ ก่อนหน้านี้เสี่ยตา ปัญญามอบของขวัญให้หลานสาวคนโตน้องน้ำอุ่น เป็นของขวัญครบรอบ 8 ขวบ ที่เคยได้มอบไว้ตั้งแต่เกิดเก็บมาให้ ถึงเวลาที่สมควรก็เลยนำมาให้หลานสาว เสี่ยตา ปัญญาจัดงานฉลองวันเกิดหลานสาวคนแรกน้องน้ำอุ่นเซอร์ไพรส์เค้กซ่อนเงินแบบชุดใหญ่ งานนี้ทำเอาหลานสาวยิ้มกริ่มสุดๆ โดยทางด้านเสี่ยตา ปัญญาโพสต์ข้อความว่า Happy Birthday หลานน้ำอุ่น หลานคนแรกของบ้านเรา วันนี้ครบ 9 ขวบแล้ว เวลาเร็วมาก โตเร็วจัง เป็น 9 ขวบแห่งความสุข ความน่ารัก ความสดชื่นแจ่มใส ของอุ่นที่มีต่อทุกคน อุ่นเป็นเด็กดี เรียนเก่ง กีฬาเยี่ยม สุดยอด ชื่นใจคุณตามาก เราเลี้ยงแบบวันเกิดง่ายๆ อย่างนี้ทุกปี และสนุกทุกปีเช่นกัน คุณยายได้จัดให้อุ่นทำบุญด้วยการน้อมถวายข้าวมธุปายาส ถวายผ้าห่มองค์พระพุทธเมตตา ถวายดอกไม้ผลไม้ บูชาสักการะต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระแท่นวชิรอาสน์ พระมหาเจดีย์พุทธคยาที่อินเดีย ถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์ที่วัดไทยพุทธภูมิอินเดีย วัดด่านในโคราช ขอให้อุ่นได้รับพรอันประเสริฐ อันมงคล อันสูงส่งนี้ ให้อุ่นได้มีความสุขความเจริญนะลูก ด้วยรักจากคุณตาและคุณยาย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ